ตุ้ยน้องดาเนาะแม่นิวเนาะโอเค เดี๋ยวขอวางก่อนต้องวางเบาๆ <laughs> ต้องเอาใจนางหน่อยโอ้ยโดนนิดโดนหน่อยก็วิ่ง สวัสดีพี่ระวีนะคะจากน้องดานะคะ มาค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ เข้าครัวค่ะเข้าครัวพาเข้าครัวอีกเช่นเดิมนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะก็จะเป็น ปลานะคะเมนูปลานี่นะคะ ปลาทะเลนะคะปลาทะเล1แพ็คนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาทอดนะคะทอดให้มันพอ กรอบๆตึงๆนิดนึงเนาะทอดสักน้อยนึงเนี่ยแล้วก็จะเอามาผัดเผ็ดนะคะผัดเผ็ดเป็นพริกสดนะคะพริกสดนี่นะคะปลาทะเลไม่กล้าหยิบแรงมากดูเนี่ยน้ำมันไหล <laughs> มันแช่แข็งไว้ไง เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเอาน้ำไปทิ้งก่อนเดี๋ยวจะหก เดินอีกแล้วเดินอีกแล้ว <laughs> ไม่ทันไรเลยเดินอีกแล้ว <laughs> นี่นะคะปลา ถุงหนึ่งก็จะเหลือพอมันละลายเสร็จแล้วมันจะเหลือประมาณเนี้ย ถุง ปลาชิ้นใหญ่อยู่นะ เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้ปลาทะเล25 กรัม แล้วก็จะมีมะเขือนะคะมะเขือเราจะใส่มะเขือยาวด้วยนะคะนี่นะคะ ก็จะมีพริกนะคะพริกนี่เราจะตำนะคะ พริกตำกับกระเทียมนะคะพริกกระเทียมนะคะ ตำด้วยกันนะคะ แล้วก็มีใบโหระพานะคะ ใบโหระพามีน้ำตาล ผงปรุงรสนะคะน้ำตาลผงปรุงรสแล้วก็พริกสด พริกนี่เราก็เดี๋ยวดูเอาว่าจะเอาหมดนี่ <laughs> คงเผ็ดมากเลย <laughs> ดูดิ เอายางมัดไว้น้องดา <laughs> ขอบคุณนะคะคุณจิรวัฒน์ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะมองไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์เท่าไหร่นะคะขอโทษขออภัยด้วยขอบคุณนะคะ แตกหน้าหนาวขอบคุณนะคะเริ่ม8ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะแล้วก็มีมะเขือยาวนะคะมะเขือยาว อาจจะใช้แค่ลูกเดียวนะคะเพราะลูกเดียวมันก็เยอะเพราะปลามันมีน้อย แต่พี่เขาก็บอกว่าเอาหมดเลยเขาจะกินมะเขือยาว <laughs> นี่ลูกใหญ่มากเลยมะเขือยาว มันก็นี่นะอ่อนๆอยู่นะ ชอบมะเขือยาวที่มันอ่อนๆประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็น กระเทียมนะคะกระเทียมเราจะใช้หมด1หัวเลยนะคะ แล้วก็ใบโหระพานะคะโหระพานี่ก็เริ่มเหี่ยวแล้ว <laughs> วางไว้นานอากาศมันเริ่มร้อนแล้วมันก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะนี่ ประมาณนี้เลยนะคะ วัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยากนะคะ น้ำปลาผงปรุงรสชูรสอะไรเราก็เตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เอาไว้เดี๋ยวไว้แป้งทอดกรอบนะคะ เราเอาไว้ใส่ตอนทอดนิดนึง คลุกๆกับตัวชิ้นปลานะคะ วันนี้เรามีผลไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวบอกให้เพื่อนๆ ใครจะกินผลไม้ก็ได้นะคะ จะมีส้ม แล้วก็ แอปเปิลนะคะ สาลี่ <laughs> อย่างละ2ลูกนะคะ นี่นะคะ วันนี้มีผลไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ใครจะกินก็หยิบกินได้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดปลากันก่อนนะคะ ทอดปลา มองเห็นไหม เมื่อกี้มันต่ำไปเนาะ มันต่ำไป พื้นที่ก็จะคับแคบนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ วางไว้บนนี้เลย เดี๋ยวเราทำอะไรก่อนดีเนาะ หั่นมะเขือดีกว่า เพราะมะเขือเราต้องแช่น้ำเนาะ ไม่ให้มันดำ นี่นะคะ พริก เดี๋ยวเราค่อยมาทำอันนี้กันนะคะ ขออนุญาตวางซ้อนๆไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อนๆบอกมองไม่เห็นเลย เอาอะไรมาซ้อนๆกันเนี่ย นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราหั่นมะเขือกันก่อนนะคะ แช่น้ำสักน้อยหนึ่ง มันจะได้เอาออกจากตรงนี้นะคะ Thank you so much นะคะ I love you นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ นี่นะคะสำหรับวัตถุดิบของเราที่เราเตรียม